ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อยู่กับช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะเขาเรียกว่าวันคล้ายวันเกิดลุงช่าง แต่ฝนฟ้าก็ตกตั้งแต่เช้าเลยนะ ตั้งแต่ตีหนึ่งกว่าเนาะนะคะ เราก็มานะคะที่ครัวนะคะ ก็เวลาตีสองนะคะ กับป้าไทยบ้านนะคะสองคนก่อนนะ เอฟ ซี นะ แล้วก็ตามมาด้วยเพื่อนๆนะคะจ้ะนะ ตอนนี้จะเป็นการแต่งขันโตกแล้วนะ เอฟ ซี แต่งขันโตกแล้วนะ เพื่อที่จะไปนะคะเขาเรียกว่า ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะจ้ะอ่าเป็นการตั้งขันโตก แล้วก็จะนี้จะเป็นการแพ็ค อ่าแพ็คข้าวนะจากแพ็คข้าวนะวันนี้สองร้อยกล่องนะคะ จาก เอฟ ซี นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สั่งข้าวกล่องกะเพรานะคะ จากสนับสนุนร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกับข้าวค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ กับข้าวนะ แบบบ้านๆนะจากบ้านๆนะคะ ของภูไทย นะ แต่หน้าตาน่ารับประทานนะนะนี่ค่ะ ไก่นะคะจ้ะนะแอดมินก็มาทอดนี่แม่ครัวนะ เอฟ ซี นี่นะแม่ครัวนะลูกสะใภ้ย่าอาชินะฮะจ้ะน่ารักมากเลยนะคะจ้ะ อันนี้แอดมินนะวันนี้ก็มีเปิดตัวสินค้าคอลลาเจนตัวใหม่ ฝาก เอฟ ซี สนับสนุนด้วยนะคะ สั่งจองได้นะคะที่แอดมินหรือ ไลน์ แอดแอนที่ เอฟ ซี ท่านใดที่มี ไลน์ แอนนะคะ ก็ติดต่อได้จ้าเดี๋ยวเรามาดูทางนี้นะคะ เนี่ยอันนี้แตงโมค่ะ ผัก นี่ค่ะ ผักนะ อันนี้ผัดผักค่ะ ผัดผัก อันนี้ของหวานค่ะ โอ้โห เอฟ ซี ดูของหวานนะคะ นี่ ของหวานแตงไทยนะคะจ้ะ อันนี้น้ำพริกค่ะ น้ำพริกแกงนะคะ แล้วก็ หน่อไม้นะคะ เอฟ ซี จ้ะแผนกข้าวเราแพ็คข้าวอ่ะสองร้อยกล่องนะคะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ จากใกล้จะสำเร็จแล้ว อันนี้ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ค่ะฝนตกนะคะ ฝนตกตั้งแต่ตีหนึ่งกว่านะจ้ะ ก็ถือว่าเริ่มโปรยๆไม่ตกหนักนะ แต่ช่วงตีหนึ่งนี่ตกหนักมากเลยนะคะ นะคะ บรรยากาศร่วมด้วยช่วยกันนะจ้ะ ร่วมด้วยช่วยกันร่วมด้วยช่วยกัน
กำลังขาวนะบอก
ถุงนี้มันใหญ่กว่านี้
น่าจะมีไซส์นี้แหละ
ไม่ใหญ่ไปเลย
ก็จะเอาที่ไหน
พอดีแล้วพอดีแล้ว สอง
ข้าเลยก็เห็นไปกินอย่างน่ะเห็นไปเต้นดูเหมือนท้องติ๊กต็อกอะไรเจ้าน่ะ
สอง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 
ก็ละกินข้าวแต่เช้าตลอดแล้วกินข้าวแต่เช้าแล้วตื่นแต่เช้าขึ้นมาไม่เยอะเลยไหน
แม่แม่มีหัวหมู
เดี๋ยวไปกินกาแฟ ที่ไปสั่งมากินกาแฟเราก็เลยคิดอยากจะกินกินกาแฟ
ย่าไปดูบ่ตะกี้อ่ะ
ไก่จากน้อยเราไปเจ้าเราไปกินกาแฟ โอ๊ยกินกาแฟมือละสาม
กินอะไรซอง
แม่แม่ป่าน
โอวัลตินมันนี่นะ
มันฮ้อนบอกน้ำป่าน
โอวัลตินเลยอยู่ปะปานั่นน่ะ
เหลือ มาน้ำหอน
ลูกเอา
แม่ยังไงมันเหลือไหม
อืมอันนี้ก็ เนี่ยค่ะ เตรียม
อันนี้เขาเจอแล้วแม่บอก
นะเตรียมเช็ดถ้วยเช็ดชามนะคะ ใส่ข้าวนะคะ ในขันโตก ขันโตกก็มาแล้วนะ เอฟ ซี ขันโตกนะ นะวันนี้ฝนตกทุกคนก็จะเอ่อแน่นหนานะจะเอะอัดกันอยู่นะตรงนี้นะ เอฟ ซี นะ นี่แผนกนะแผนก
มีได้มั้ย
ยิงมันมีละ
ยังไม่ได้เช็คความทรงจำเลยเลย
เออเสือไม่เอาปากกามาเสือ เออ เราลืมบอกเสือเอาปากกามา ไปแล้วเหลือ สามสิบเนาะประมาณสามสิบกล่องหรือเปล่า สามสิบสี่สิบกล่อง
ประมาณนี้
ว้าดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันไม่ตลกขึ้นแบบนี้ สไตล์เกาหลี
หนึ่ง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 
ผู้ว่านี่กันเรื่องเสื้อผ้าสำคัญที่เราถึง
เออ ว้าย
จ้านี่ค่ะเขาบอกให้คนเจ้าอยู่ให้คุณเวลาด้วย
ยังค่ะเหลือสามสิบสี่สิบกล่อง
ยังเหลือ
ยังจะใส่ไข่ดาวนะป้าใส่ไข่ดาว
ท้ายก็ได้ก่อน
อ่ารอดาวอยู่ วันนี้โอ้โหป้าป้าแต่งหน้าเองใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
แต่งหน้าเองบ่
เปรี้ยวตอนแรกมันถักผมให้คิดไปคิดมาออกดีกว่าว่ามันเดินง่าย
อ๋อ <laughs> คอสตูมฮะแต่งหน้า นะ เอออ่ะป้ามัดแบบนี้เรียบได้ดีสวยดีค่ะจ้ะ อืมอ่ะ อ่ะป้าเดี๋ยวป้าไปแต่งตัวที่นู่นนะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวป้าไปแต่งตัวที่นู่นแต่งหน้ามานะน่ารักมากเลย อ่ะน่ารักมากนะพอมาถึงปุ๊บป้าก็บอกขอบคุณทุกคนนะคะตื่นเช้ามาช่วยกันนะจ้ะ อ่ะก็เป็นความประทับใจอบอุ่นนะ เอฟ ซี เนาะนะคะจ้ะ อ่ะตอนนี้รอไข่ดาว เอฟ ซี รอไข่ดาวฮะจ้ะ เหมือนเรากดดันเบนอะไรประมาณนั้นนะ เอฟ ซี เหมือนเหมือนเหมือนเราจะกดดันเบนซ์อะไรประมาณนี้เลย เอฟ ซี เอ้ยนะคะเหลืออีกสี่สิบกว่ากล่องก็จะเสร็จแล้วนะจะเหลือเหลืออีกสี่สิบกล่องก็จะเสร็จแล้วนะคะ อืม
ยังเร็วกัน
โอ้ยงามงามนะ
มาเบิ่ง
เนี่ยป้าวันนี้ป้าแต่งหน้าเองนะเอฟซี
แต่เขาได้เขาได้ไปมาอยู่
ป้าแต่งหน้าเอง เนี่ย
เหลือแต่
ยังไม่ได้ใส่ชุดนะยังไม่ได้ใส่ชุดเต็มนะเอฟซี
แกะทองพงเลย
อืม
ใช่ก็เอาแก้วมากิน
ไอ้ยายเรามันได้ไปอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวแม่เดินก่อนแล้วแม่ โอเค เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
โอ้มีแกงหวายด้วย โอ้ยถึงเวลาก็ให้หยุดตกเด้อถึงจะได้ลำเพื่อน
หนึ่ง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 
ลำชุดแรกนี้ลำในศาลา ที่ตามาโตะ
ไม่เพิ่นให้น้ำน้ำน้ำมนต์มาแต่เช้า
น้ำพลน้ำมนต์ไม่น้อยบอกไม่น้อยไลน์มาแล้วตีสี่บอก กูมันให้น้ำมนต์
เก้าเก้าเก้า
เออต้นไม้ต้นไม้ทำมาไม้ค่ะ ขาปูดินขาทางขาใหญ่แบบ ขาเล็กแล้วก็ตั้งพ่อใบสีก็ได้
เดี๋ยวดูกับข้าวอีกรอบหนึ่งเนาะเนี่ยค่ะ
ไปหาจะทาน
เอออ่ะดูกับข้าวส่องกับข้าว เอฟ ซี
แล้วก็ขันน้ำมนต์ให้เราเต็มแล้ว
โน่นนะคะโน่น
อย่าลืมนะขันพระ
กับข้าวนะอู้หน่อไม้นะนี่
น้ำมนต์พระ
หน่อไม้เต็มหม้อเลย
ก็จะมี
อ่ะ
เทียนเรา
ป้าแต่งหน้ามาแล้วนะ เอฟ ซี นะค่อยแต่งตัวนะเนื่องจากฝนตก
ขันใส่น้ำมนต์พระเพราะว่าเราซื้อมาหมดแล้วอันที่
อ่ะ
เนี่ยซิดน้ำมนต์ก็ซื้อมาหมดแล้ว
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ